สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่โรงรถครับ โรงรถไถ คันนั้นจำได้บ่ครับ คันนั้นที่ผมเอาไว้ตักขยะนะครับ คันนี้เอาไว้ท่าปั่นโรตารี่นะครับ ปั่นดินให้มันแตกนะครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิอธิบายสามคำง่ายๆเนาะครับเนาะ のうやく散歩 のうやく散歩 คือหยังนะครับ のうやく แยกแต่ละคำก่อนนะครับ のうやく ก็คือสารเคมีที่เขาใช้ในการเกษตรนะครับ อันนี้คือแปลตรงตัว 散布 散布 นี่ก็คือการพ่นยา พ่นยาแล้วก็สิมีวงเล็บให้นำนะครับ คือเคมี รวมกันก็คือการ การพ่นยาเกี่ยวกับสารเคมี แล้วก็โชโดกุเด้ โชโดกุนี่ก็คือ เอ่อ สมมุติว่าเราเฮ็ดเฮาผักคือจั่งผมเฮ็ดเมลอนนะครับเนาะ มีเครื่องพ่นยาอิหยังพวกนี้ครับ ก็สิเป็นแบบโชโดกุ พ่นยาฆ่าหญ้าเด้ ยาฆ่าหญ้าก็โจโซไซ โจโซไซ ผมสำเนียงมันก็สิประมาณนี้ ให้เข้าใจความหมายไว้ก่อน คือสามคำง่ายๆนะครับเนาะ พี่น้องลองเอาไปฟังเบิ่งนะครับ ผู้ใดที่มาญี่ปุ่นก็ต้องได้ใช้แล้วก็ได้ยินแน่นอนครับผม ก็มาเป็นทริกเล็กน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เดินทางเข้ามาประเทศญี่ปุ่นแล้ว ก็สามคำมื้อนี้ก็เป็นสามคำหลักๆที่ต้องได้พ้อหรือได้ใช้หรือคันเราได้เฮ็ดงานเราจำเป็นต้องรู้นะครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ